สวัสดีครับผมดลชนะสอนกาลวงศ์ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ Ford VP เพชรเกษม 77 ครับในคลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำการใช้งาน Ford Everest Titanium Plus Bi-Turbo ขับ 4 กันครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 6 คลิปครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 จะพูดเรื่องของอุปกรณ์ภายนอกและการดูแลตำแหน่งของเครื่องยนต์ครับเริ่มจากกุญแจครับ ในส่วนของกุญแจก็จะมีด้วยกัน 3 ปุ่มให้เราได้ใช้งานกันนะครับตัวแรกจะเป็นปุ่มปลดล็อกนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นปุ่มล็อก และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายแฮนด์ฟรีของเรานะครับ ต่อมาครับลักษณะการใช้งาน กด 1 ครั้งก็ปลดล็อกได้เลยครับ และในลักษณะเดียวกันการล็อกก็เช่นเดียวกันครับกดปุ่มตรงกลาง 1 ครั้ง ล็อกได้เลยครับถ้าต้องการเช็คว่ารถของเราเนี่ยล็อกเรียบร้อยหรือยังให้กด double click 2 ครั้งนะครับที่ปุ่มล็อก จะมีเสียงแตร 1 ครั้งนั่นหมายความว่ารถของคุณล็อกเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาครับเราจะพามาดูเรื่องของการเปิดโดย ใช้สแกนของมือนะครับ ตัวนี้เราสามารถเก็บกุญแจเข้าในกระเป๋าได้เลยครับ หลักการง่ายๆครับ เมื่อเราต้องการเปิดประตูนะครับให้เราล้วง ลักษณะนี้ครับ เราก็สามารถเปิดได้เลย แต่ในทางกลับกันครับหากต้องการล็อก สังเกตที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เราก็ทำลักษณะเหมือนกดไลค์แบบนี้ครับ ล็อกปุ๊บเนี่ย ตรวจเช็ค ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วต่อมามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งของรีโมทกันครับตัวนี้เนี่ยจะมีในรุ่นของ Everest Titanium Plus ก็คือการเปิดไล่ลมร้อนด้วยใช้รีโมท ตัวนี้ใช้งานง่ายๆครับลักษณะก็คือเรากดปุ่ม ปลดล็อก 1 ครั้งแล้วก็กดค้างไว้นะครับเดี๋ยวเราจะสังเกตเห็น กระจกทุกบานก็จะเปิดออกลักษณะนี้ครับ และซันรูฟก็จะเผยอขึ้น ใช้งานเวลาเราต้องการไล่ลมร้อนออกจากรถเวลาจอดตากแดดไว้นานๆนะครับ ง่ายๆแค่ใช้รีโมทในลักษณะเดียวกันนะครับของการปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับลักษณะของการปิดก็คือกดปุ่มล็อก1ครั้งแล้วก็ค้างไว้นะครับ สังเกตว่าประตูนะครับหน้าต่าง จะปิดทันทีเลยทุกบานนะครับพร้อมทั้งซันรูฟด้วย ส่วนของการใช้ประตู Ford Everest Titanium Plus และ Ford ทุกรุ่นการล็อกประตูนั่นหมายความว่าจะเป็นการป้องกันคนข้างนอกเข้ามาภายในห้องโดยสารแต่สำหรับคนที่อยู่ภายในรถก็สามารถเปิดประตูได้ทุกบานทุกเมื่อ ลักษณะของ การล็อกนะครับเขาจะโชว์สัญลักษณ์ไฟ บริเวณตรงนี้ครับ เป็นสีส้มนะครับ แล้วลักษณะเดียวกัน เมื่อ เรามีเด็กร่วมมาด้วยในรถนะครับก็จะมีตำแหน่งของการล็อกเด็ก อยู่บริเวณของประตูด้านหลังตรงนี้ครับ จะเป็นลักษณะหมุดสีขาวและมีสัญลักษณ์ของเด็ก เราสามารถใช้นะครับ ปลายกุญแจตรงนี้ บีบออกมาครับ ก็จะมีกุญแจฉุกเฉินซ่อนอยู่ เราสามารถล็อกได้แบบนี้เลยครับ ทำให้เป็นแนวนอน เท่านี้ผู้โดยสารที่เป็นเด็กตอนหลังนะครับด้านในก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้ต้องรอให้ผู้ใหญ่มาเปิดประตูจากด้านนอกนั่นเองครับ ลักษณะของการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับโดยปกติถ้ารถของเราล็อกอยู่ แบบนี้ครับ ก็ไม่สามารถกดออกมาได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรถได้มีการปลดล็อก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ แบบนี้ฝาถังน้ำมันก็สามารถเปิดได้ในลักษณะนี้ครับ ใน Everest Titanium Plus ของเราก็ยังมีระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับแบบไฟฟ้านั่นเองครับซึ่งสามารถเปิดได้ด้วยกัน 4 วิธี วิธีที่ 1 ด้วยจากรีโมทนะครับ เราสามารถเปิดได้ด้วยรีโมทจากระยะไกลโดยกดปุ่ม 2 ครั้งบริเวณนี้ครับดูกันเลยครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา ลักษณะนี้ครับ ในแบบเดียวกันถ้าเราต้องการปิดก็กด 2 ครั้งเช่นเดียวกันครับ ก็จะปิดได้เลย นะครับ ถัดมาวิธีต่อมาก็จะเป็นการกดปุ่มบริเวณของฝาท้ายเอง ก็จะมีปุ่มตรงมือจับตรงนี้นะครับ กดแค่1ครั้ง ฝาท้ายก็จะเด้งออกมา แบบนี้ครับ และถ้าต้องการปิดฝาท้ายนะครับเราก็สามารถกดปุ่มบริเวณตรงนี้ได้ มาดูวิธีที่ 3 ของการใช้ฝาท้ายของเรากันครับ การใช้ฝาท้ายก็คือต้องมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับใส่กระเป๋ากางเกงไว้มาดูกันเลยครับเตะไปตรงๆครับ และดึงขากลับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราเลยนะครับ ลักษณะเดียวกันถ้าต้องการปิดก็เตะกลับไปเหมือนเดิม ง่ายๆแค่นี้เองครับ และวิธีสุดท้ายคือวิธีที่ 4 ก็จะเป็นการเปิดจากในรถของฝั่งผู้ขับขี่นั่นเองครับจะมีปุ่มอยู่ข้างพวงมาลัยครับ เรามาดูในจุดต่อมาของตำแหน่งเครื่องยนต์กันครับการเปิดก็ง่ายๆครับล้วงมือไปตรงนี้ครับ และดึงออกมา ฝากระโปรงหน้าก็จะเปิดทันทีครับเรามาดูกันเลย เมื่อเปิดจากตำแหน่งด้านในแล้วนะครับเราก็มาถึงฝากระโปรงหน้าให้ยกฝาขึ้น1 step นะครับหลังจากนั้นให้คว่ำมือ ไปสักประมาณตัว R นะครับคว่ำมือแล้วก็ดันไปทางขวา ให้สุด หลังจากนั้นเราก็ยกฝากระโปรงขึ้นมาครับ และสามารถปล่อยมือได้เลยครับ ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ Everest เองก็จะมีเครื่องยนต์2บล็อกด้วยกันก็คือ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวและก็ 2.0 ไบเทอร์โบส่วนการตรวจเช็คหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับเราจะมีด้วยกัน หนึ่งเลยก็คือเรื่องของ น้ำฉีดกระจกครับซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ครับ น้ำฉีดกระจกนะครับ ในตำแหน่งต่อมานะครับจะเป็น น้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นก็จะมีการตรวจเช็ค ด้วย ดู mark นะครับว่า น้ำอยู่ในตำแหน่งสูงหรือต่ำ นะครับ จุดต่อมาครับจะเป็นเรื่องของ น้ำมันเบรกนั่นเองครับ น้ำมันเบรกก็จะมี mark max กับ min นะครับเช่นเดียวกัน ถัดมานะครับถ้าเราเห็นสีเหลืองตรงนี้ ก็จะเป็นการตรวจเช็คระดับของน้ำมันเกียร์นั่นเองครับ จุดต่อมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจเช็ค เรื่องของน้ำมันเครื่องนั่นเองครับ และต่อมาฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่และระบบไฟทั้งหมด แบตเตอรี่ของเรานะครับ จะมีการตรวจเช็คโดยดูที่ตาแมวครับเพื่อให้แน่ใจว่ารถของเราเนี่ยมีระบบไฟที่สมบูรณ์ จะมีลักษณะสีเขียวล้อมสีแดงไว้นะครับ บริเวณตาแมวตรงนี้ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งกึ่งน้ำนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานอยู่ประมาณ 2-3 ปีนั่นเองครับ การดูแลรักษาหน้าห้องเครื่องยนต์ไม่แนะนำให้ฉีดน้ำล้างนะครับหากต้องการทำความสะอาดก็ให้ใส่เป็นฟ็อกซี่เช็ดกับผ้าสะอาดๆได้เลยครับ และจบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปที่ 1 ก็คืออุปกรณ์ภายนอกและตำแหน่งการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ครับ ในคลิปต่อไปครับเราจะพูดถึงการปรับตั้งในฝั่งของคนขับครับรายละเอียดเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ